สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ สำหรับชาว Score Addict ทุกๆท่านผมเจมส์ลาลีกานะครับ ปีใหม่นี้ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านสุขภาพแข็งแรง การงาน ชีวิตราบรื่นนะครับ ขอให้เริ่มต้นปีด้วย พลังแรงใจที่เต็มเปี่ยมนะครับ แล้วก็ให้เป็นปีที่ประสบความสำเร็จนะครับของทุกๆท่านเลยสำหรับคลิปแรกของเราในปี 2569 หรือ 2026 นี้นะครับ ขอย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว ตั้งใจว่าจะจัดทีมยอดเยี่ยมนะครับ 11 นักเตะยอดเยี่ยมของศึกลาลีกาตลอดช่วงปีปฏิทิน 2025 หรือ 2568 นะครับ มาให้คุณผู้ชมได้ลองดูซิว่าเจมจัดออกมาแล้วเนี่ยตรงใจหรือไม่อย่างไร ช่วยคอมเมนต์บอกด้วย หรือหลังจากดูของผมแล้วลองจัด 11 ผู้เล่นคนแรก ยอดเยี่ยมประจำปี 2025 ตลอด 1 ปีปฏิทิน 365 วัน เอามาเทียบกันดูซิว่าของท่านออกมาเป็นอย่างไรก็ได้นะครับอ่ะสำหรับผมนะครับจะจัดทีมในระบบ 4-3-3 ในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยผมลังเลระหว่างโจนกาเซียกับติโบกุตัว ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยเป็นซีซั่นที่ยอดเยี่ยมของโจนกาเซีย เป็นผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของศึกลาลีกาแต่กระนั้นก็ตามมาปีนี้ก็มีช่วงที่เขาบาดเจ็บหนักแล้วก็หายไป แล้วก็มามองกันที่ผลงานในระยะยาวๆของติโบกุตัว ก็เห็นได้ว่าเขายืนอยู่ในระดับที่สูงมาโดยตลอด ถ้าไม่มีเกมไหนเลยนะครับที่ติโบกุตัวน่ะทำผลงานย่ำแย่หรือว่าก่อความผิดพลาด ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมแห่งปี 2025 ผมขอยกให้กับติโบกุตัวในด่านของเรอัลมาดริดนะครับ ส่วนใน ตำแหน่งแบ็คขวาก็มองไว้ 2 คน สุดท้ายตัดสินใจเลือกเอามาร์กอส ยอเรนเต้ เอาจริงๆชูสกุงเร่ก็มาตรฐานยอดเยี่ยมนะครับ ประสบความสำเร็จเป็นแชมป์ลาลิก้ากับบาร์เซโลนาด้วย แต่ก็มีบางช่วงบางเกมที่เขาฟอร์มหลุดฟอร์มแผ่วลงไป ส่วนมาร์กอส ยอเรนเต้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้แชมป์กับแอตเลติโกมาดริดแต่ผลงานการเล่นของเขาเนี่ยโดดเด่นมาก เป็นแบ็คขวาที่ เกิดจากการปรับตำแหน่งมาร์กอส ยอเรนเต้เนี่ยเล่นมาตั้งแต่มิดฟิลด์ตัวกลางนะครับตัวริมเส้นกองหน้าจนกระทั่งถูกโชโลมาจับเล่นเป็นแบ็คขวาค่อนข้างที่จะถาวร ซึ่งเจ้าตัวก็ทำออกมาได้ดีครับ มีมิติการเล่นที่ครบถ้วนหลากหลาย เวลาเน้นเกมรับก็แข็งแกร่งมากครับ ใครก็เลี้ยงผ่านยาก เวลาขึ้นไปเน้นเกมรุก เปิดเกมรุก ก็โจมตีได้อย่างเฉียบคมดุดัน ทั้งเรื่องของลูกครอส ลูกสอดเข้าไป ลูกยิงประตู มีครบถ้วนครับ ดังนั้นแล้วจึงมอบตำแหน่งแบ็คขวายอดเยี่ยมให้กับ มาร์กอส ยอเรนเต้ไปนะครับ ส่วนแบ็คซ้ายเนี่ยจริงๆตัวเลือกเนี่ย มีค่อนข้างน้อยที่ฟอร์มโดดเด่นนะครับท้ายที่สุดแล้วผมเลือกไปที่มิเกลกูเตเรสของจิโรนาถึงแม้ว่าปีที่แล้วจิโรนาผลงานจะแผ่วลงไปแต่โดยภาพรวม มิเกลกูเตเรสก็ยังมีอิทธิพลต่อเกมของทีมของจิโรนาค่อนข้างสูงผลงานโดยส่วนตัวการเล่นของเขายังยอดเยี่ยมอยู่นะครับผมยกให้เป็นมิเกลกูเตเรสส่วนเซนเตอร์นะครับคนแรกให้เปากูบาซี่ครับโดดเด่นตลอดแทบไม่มีช่วงไหนที่ฟอร์มตกลงไปเลยนะครับอาจจะมีบางช่วงแต่ก็เล็กๆมากๆนะครับโดยรวมก็คือเสาหลักของทีมอย่างแท้จริงอีกคนหนึ่งที่ยกให้นะครับก็คือดานี่บีเบียนครับของแอตเลติกบิลเบาปีที่แล้วโดดเด่น outstanding จริงๆมาปีนี้นะครับฟอร์มของบินเบาแผ่วลงไปก็ต้องยอมรับว่าเป็นงานหนักของดานี่บีเบียนในการแบกแผงรับของแอตเลติกบิลเบานะครับแต่ ผลงานโดยรวมตลอด 365 วันของปี 2025 ผมก็ยังมองว่าดานี่บีเบียนยังดูดีแล้วก็โดดเด่นนะครับมีอิทธิพลต่อเกมของทีมเนี่ยมากกว่า ในรายของเอริกกาเซียหรือในรายของโรนัลโดโคหรืออันเดร รูดิเกอร์หรือเอแดร์มิลิเตาก็ยกให้เป็นดัมนี่บีเบียนครับ ในส่วนของแผง back four ผ่านไปเรียบร้อยแล้วทีนี้มาว่ากันที่แดนกลางคนแรกแทบไม่ต้องบรรยายสรรพคุณเลยครับเปดรีเลยครับนี่คือนักเตะที่ต้องบอกว่าสุดยอดและก็อยู่ในขั้น world class อย่างแท้จริงละ บาร์ซ่าจะไม่เป็นบาร์ซ่าถ้าไม่มีเปดรีพูดอย่างนั้นเลยครับเป็นคนควบคุมจังหวะเป็นคนจ่ายบอลอีกทั้งในเรื่องของเทคนิคส่วนตัวก็ยังยอดเยี่ยมมามากๆเลือกเปดรีมาผมเชื่อว่าไม่มีใครคัดค้านอย่างแน่นอนนะครับต่อมาครับอีก2คนในแผงกลางนะครับ คนนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นมิดฟิลด์วัยเก๋าของทีมเอาจริงๆผมก็มองไว้ที่อเล็กซ์บาเอน่าเหมือนกันแต่ท้ายสุดแล้วตัดสินใจเลือกอิสโก้นะครับเพราะว่าอิสโก้เนี่ยนะครับ เรียกได้ว่ามีอิทธิพลต่อเกมของเรอัลเบติสอย่างแท้จริงโดยเฉพาะฤดูกาลที่แล้วก่อนที่จะบาดเจ็บไปนะครับเขาได้นักเตะยอดเยี่ยมหรือ MVP ของเกมเนี่ยถึง18 นัดจาก 27 เกมที่ลงสนามนะครับแล้วก็ด้วย ผลงานเนี่ยทำให้มันไม่สามารถที่จะ มองข้ามอิสโก้ไปได้เลยนะครับดังนั้นแล้วครับในตำแหน่งแผงมิดฟิลด์อีกหนึ่งคนนะครับ ของ เจมส์ลาลิก้าปีนี้ยกให้เป็นอิสโก้ จากเปดรีจากอิสโก้แล้วนะครับ มากันที่คนที่ 3 คนนี้เนี่ยนะครับอาจจะผลงานเรื่องของสถิติการยิงประตูหรือแอสซิสต์เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าเป็นนักเตะที่ปิดทองหลังพระแล้วก็เป็น dynamic เป็นห้องเครื่องนะครับของเรอัลมาดริดอย่างแท้จริงนั่นก็คือเฟเดริโก วาลเวเดครับอย่างที่บอกครับถึงแม้ปีนี้ประตูจะไม่เยอะแอสซิสต์จะไม่มากมายแต่การที่มาดริดยืนหยัดอยู่ในระดับนี้ได้เนี่ยส่วนหนึ่งมาจากการทำงานหนักของเฟเดวาลเวเดครับ มากันที่แนวรุกครับทางด้านขวาลามินยามาลเลยครับไม่ต้องบรรยายสรรพคุณครับเด็กคนนี้เก่งเกินวัยเก่งแบบน่าเหลือเชื่อจริงๆโดยเฉพาะทักษะการเลี้ยงบอลนะครับการดวลตัวต่อตัว vision นะครับแล้วปีนี้ยกระดับในเรื่องของการจบสกอร์ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับก็มองว่าทางด้านลามินยามาลคือสุดยอดตัวรุกที่จะต้องติดทีมยอดเยี่ยมของผมนะครับส่วนฝั่งซ้ายผมยกให้เป็นราฟินยาครับราฟินยาเองก็โดดเด่นมากปีที่แล้วเนี่ยเอาจริงๆเขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่สามารถคว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้เช่นเดียวกันนะครับฟอร์มก็เล่นมันกระฉูดจริงๆจำนวนประตูจำนวนแอสซิสต์นะครับแล้วก็เรื่องของความมุ่งมั่นทัศนคติดีมากครับยกให้ราฟินยาและในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าผมยกให้เป็นคิลิยัน เอ็มบัปเป้ตลอด 1 ปีปฏิทินปกติ 365 วันซัดไป 39 ประตูต้องบอกว่าสุดๆจริงๆสำหรับคิลิยัน เอ็มบัปเป้นะครับถือว่าเป็นเดอะแบกของเรอัลมาดริดณเวลานี้ครับและทั้งหมดนี้ก็คือทีมยอดเยี่ยมตลอดปี 2025 ในสายตาของเจมส์ลาลีกาเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรลองคอมเมนต์กันมาหรือคุณผู้ชมจะจัด 11 คนแรกในแบบของคุณผู้ชมด้วยก็ได้นะครับก็ลองจัดกันมาให้ผมได้ดูนะครับอ่ะท้ายนี้ก็ ฝากเอาไว้นะครับสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญยิ่งครับสำหรับการดำเนินชีวิตให้ดีในช่วงปีใหม่นี้นะครับขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพแล้วก็มีหน้าที่การงานที่ รุ่งโรจน์นะครับแล้วก็เงินทองไหลมาเทมาติดตามนะครับเจมส์ลาลีก้าติดตาม Score Addict ของเราไปเรื่อยๆนะครับฝากเอาไว้ด้วยครับสวัสดีปีใหม่ครับ
Puede bajo la ayuda. Jordi Alba, punto de penalti.